การเป็นที่หนึ่งในใจของคนครับคือคุณต้องมีศาสตร์อันหนึ่งคือการดึงความสนใจของใครก็ได้ในโลกใบนี้ก่อนคือการทำให้สมองเนี่ยบันทึกคุณลงไปในจิตใต้สำนึกครับมันคือเทคนิคของการเล่นกับอารมณ์คนครับคุณเป็นที่หนึ่งในใจของใครไม่ได้ถ้าคุณขยี้ความรู้สึกของคนไม่ได้ครับคุณเพียงแค่แสดงอารมณ์ร่วมกับความรู้สึกของเขาครับ ให้เหนือกว่าเขาครับสมมุติครับนะเขาบอกว่าเนี่ยเขาเศร้าครับให้คุณแสดงอาการที่เศร้ากว่าครับแล้วไม่ได้เศร้าเพราะเรื่องของตัวเองนะให้บอกว่าเราเศร้าเพราะเขาเศร้าครับสมองของอีกฝ่ายจะรู้สึกว่านี่คือพวกเดียวกันครับนี่คือพื้นที่ปลอดภัยหรือครับเวลาเขามีความสุขกับคุณบอกเย่โหเนี่ยฉันดีใจกับคุณด้วยนะดีใจกว่าเจ้าตัวจนออกนอกหน้าครับสิ่งนี้ทำให้สมองรู้สึกว่านี่คือ safe zone นี่คือพื้นที่ปลอดภัยนี่คือคนที่หายากที่สุดครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนคลั่งรักนะครับถ้าคุณคนหนึ่งที่อยากมีคารมในการพูดคุยให้แฟนเนี่ยหลงเสน่ห์มากขึ้นครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊กเล่มที่ชื่อว่า500ประโยคพูดให้แฟนคลั่งรักครับราคาเต็มของเล่มนี้อยู่ที่ 4,900 บาทครับนะซึ่งจะเป็นวิธีการพูดในการทำให้คนเนี่ยรู้สึกหลงเสน่ห์เรามากขึ้นครับปากเป็นเอกเหมือนเสกมนต์ให้คนเชื่อฉลาดเหลือวาจาปรีชาชาญครับจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่างแต่คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่างครับเพราะงั้นเนี่ยสิทธิพิเศษของอีบุ๊กเล่มนี้ครับเฉพาะคลิปนี้นะครับจาก 4,900 ครูคมให้โปรอยู่ที่ 990 บาทครับสิทธิพิเศษเฉพาะ 3 ท่านแรกที่ capture คลิปนี้ครับส่งไปที่ LINE แอดนะครับ